สนับสนุนโดยทีวีพูบุฟเฟ่ดอกจัน357เฉพาะ AIS
นิตยสารสไปซี่
กลับมาช่วงที่ 2 นี้นะคะ ก็กลับมาติดตามเป็นร้อนๆกันต่อค่ะ
วันนี้นะคะเดทเรื่องดังจะนำเสนออะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
รักษาสุขภาพสุขลักษณะในการเป็นอยู่ให้ดีนะคะ เพราะว่าตอนนี้เห็นบอกว่ามีในเรื่องของโรคระบาด
ถ้าเกิดน้ำท่วมทุกครั้งก็จะมีโรคติดต่อเกิดขึ้นนะฮะผมแบ่งเป็น3ส่วนแล้วกัน ระหว่างน้ำท่วมฉุกเฉินเกิดภาวะจมน้ำสัตว์มีพิษกัดต่อย เพราะน้ำท่วมก็มีสัตว์เช่นงูเช่นตะขาบเช่นอะไรหนีน้ำขึ้นมาบนบ้านหรือว่าเกิดอันตรายจากไฟช็อตระหว่างที่น้ำท่วมขังนี่ก็จะมีโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจโรคทางเดินอาหาร เช่นโรคอุจจาระร่วงอาหารเป็นพิษไข้หวัดใหญ่โรคตับอักเสบนะแล้วช่วงสุดท้ายถ้าหากน้ำท่วมขังแล้วเริ่มลดก็จะมีโรคติดต่อโดยนำโดยแมลง เช่นโรคไข้เลือดออกไข้สมองอักเสบไข้ฉี่หนูอะไรพวกนี้
สิ่งที่น่าเป็นห่วงในช่วงน้ำท่วมแบบนี้นี่คืออะไรบ้างคะ
ก็พวกสัตว์เลื้อยคลานพวกแมลงต่างๆครับพวกเด็กๆอันตรายครับ
ประชาชนชาวไทยทุกคนพยายามช่วยเหลืออยู่ก็คือเรื่องของเรื่องยารักษาโรคต่างๆ เรื่องน้ำกัดเท้าเอ่ยแล้วสัตว์พวกสัตว์เลื้อยคลานสัตว์มีพิษต่างๆที่มันพร้อมที่จะมากับน้ำท่วม
กลัวโรคอะไรบ้างที่มันมากับน้ำท่วมในช่วงนี้
น้ำกัดเท้านั่นแหละคันแล้วก็แสบตามนิ้วเท้าอะค่ะ
ในช่วงน้ำท่วมแบบนี้ทางกระทรวงมีการเฝ้าระวังหรือการดูแลประชาชนเป็นพิเศษไหมคะ
จะมีอุปกรณ์ที่ช่วยเหลือประชาชนเรื่องเวชภัณฑ์ก็ดีเรื่องอุปกรณ์ป้องกันโรคเช่นรองเท้าบูทคลอรีนไปผสมน้ำไปฆ่าเชื้อโรคจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ไปบริการประชาชน
มันก็ดีมากๆค่ะสำหรับที่ว่าชาวบ้านที่เขาหาปลาหาอะไรเดินเท้ากันนะคะ
แบบเขาแจกยามาเราก็ต้องใช้ยาทารักษาแต่เช้าขึ้นมาเราก็ต้องลุยต่อค่ะเพราะไม่ลุยก็ไม่รู้จะออกทางไหน
จะมีวิธีการป้องกันตัวเองหรือระมัดระวังไม่ให้เกิดโรคต่างๆเหล่านี้ยังไงบ้างคะ
ช่วงที่น้ำท่วมนะฮะก็ต้องระวังหนึ่งเรื่องไฟช็อตป้องกันพวกสัตว์มีพิษเนี่ยก็ต้องดูบ้านให้อย่าให้มีสัตว์ไปซุกซ่อนตัวได้ส่วนโรคอื่นๆเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับการรักษาความสะอาดกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะถ้าเป็นไปได้ล้างมือบ่อยๆบางทีน้ำท่วมหาน้ำไม่สะดวกก็ใช้เจลล้างมือซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขก็มีการแจกตัวอีกตัวหนึ่งคือรักษาร่างกายให้แข็งแรงแล้วก็ระวังอย่าไปลงน้ำนานๆเช่นถ้าไปลงน้ำท่วมขึ้นมาก็ต้องล้างเท้าให้สะอาดหรือว่าสวมรองเท้าบูทป้องกันโรคฉี่หนู
ระมัดระวังให้ดีและเตรียมการให้พร้อมหรือใครที่มีพื้นที่ที่ใกล้หรือสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมเตรียมหยูกยาไว้เตรียมกั้นน้ำเตรียมอะไรไว้ให้ดีแล้วกันนะครับ
โรคภัยไข้เจ็บนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกฤดูและทุกช่วงเวลาค่ะโดยเฉพาะในช่วงน้ำท่วมแบบนี้นะคะสิ่งที่คุณผู้ชมควรระวังคือการรักษาความสะอาดของเท้านะคะหากขึ้นมาจากน้ำแล้วควรเช็ดเท้าให้สะอาดรวมถึงรักษาสภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะเพื่อที่จะได้ไม่เป็นไข้หวัดและโรคต่างๆค่ะ
เด็ดเรื่องดังตอนต่อไปนะคะ เราจะมีเรื่องอะไรนั้นห้ามพลาดเลยค่ะ
และตอนนี้ก็ถึงคิวของทีวีพูบุฟเฟ่ดอกจัน357 มารายงานข่าวบันเทิงแล้วค่ะ เราไปเริ่มกันเลยที่ดูทีวีพูไลฟ์ก่อนใครกับช่วง Talk of the Town เปยเลิกเต็มอีกรอบ ซบอกลูกนักการเมือง ส่วนใครที่ไม่อยากตกข่าว หรือพลาดดูคลิปปาปารัสซี่ดาราก่อนใคร ก็กดเลยจ้า ดอกจัน357 แค่นี้คุณก็จะมีคลิปร้อนไว้อวดใครๆแน่นอน กระซิบเบาๆนะคะ ว่าอย่าพลาด ดูปกสตาร์นิวก่อนลงแผงฉบับนี้ ได้สาวฮอตชมพู่อารยา ควงคู่หนุ่มโลมพัชตะ ฝากสาวเมพิชนาธปัด return แฟนเก่าไพลส์
ก็โทรมาคุยกันนะคะคุยกันก็กลับมาคุยกันแต่ว่ายังไม่ได้ดีกันนะคะก็เป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะ
และสุดท้ายวันนี้วันเกิดผู้พันเบิร์ดวันชนะ หลุยอมรินทร์คริสไผ่ร่วมอวยพรพวกเขาได้วันนี้เลยนะคะ ส่วนพรุ่งนี้วันเกิดวุฒิสุรินทร์อวยพรพวกเขาได้หลังเที่ยงคืนของวันนี้ที่ดอกจัน357 เฉพาะ AIS ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการ 9 มิลลิเมตรก็หมดลงแล้วค่ะ
Do not worry about things yet to come, but regardless of what they are doing.
อย่ากังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงค่ะ แต่ให้คำนึงกับสิ่งที่เราทำอยู่ค่ะ
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์นูโทจีน่า ยาท่าน้ำขาวตรากระต่ายบิน กาแฟทรูสเตนคอฟฟี่ ทีพูบุฟเฟ่ดอกจัน357 นิตยสารสไปซี่และทีวีพูค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่มีเรื่องราวและความสามารถพิเศษแบบแปลกๆค่ะ ก็สามารถติดต่อมาหาทางเราได้นะคะ 3 ช่องทางด้วยกัน
ค่ะ
ช่องทางที่ 1 ค่ะ สามารถติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 027339000 ค่ะ
ค่ะ
ช่องทางที่ 2 นะคะ ติดต่อค่ะเลขที่ 303 นะคะ ซอยลาดพร้าว 101 แขวงเขตวังทองหลางค่ะ กรุงเทพ 10310 และช่องทางสุดท้ายค่ะตามที่อยู่อีเมลทางด้านล่างค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ